สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของการ ดาวเกตกับดาวศุกร์ย้ายราศี เป็นของชาวราศีมังกร ซึ่งดาวสองดวงเนี่ยย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ เราก็มาเริ่มต้นดูที่ดาวเกตก่อน วันที่ 4 ธันวาคมเนี่ยดาวเกตจะย้ายจากราศีพิจิกไปที่ราศีตุล จะอยู่ที่ราศีตุลเนี่ยจนถึงวันที่ 30 มกราคม 2568 ไปอยู่ในเรือนอะไรของคุณ เป็นเรือนกัมมะ ไปอยู่เรือนกัมมะของคุณเนี่ยนะก็มองว่าบางคนนะคะ อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะมีงานเข้ามาโดยที่ไม่คาดคิด หรือเป็นเรื่องของการเรียนก็ได้นะคะ อาจจะมี เรื่องของการเรียนพิเศษอะไรเกิดขึ้นก็ได้ รวมถึง บางคนเนี่ยการงานคุณน่ะต้องไปเกี่ยวข้องในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดน เกี่ยวข้องเรื่องของ สิ่งลี้ลับก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง หรือเกี่ยวเรื่องศาสตร์ ลี้ลับก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไรกัน แม้กระทั่งเรื่องของทางจิตวิญญาณก็ได้ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการไปขอพรเกี่ยวเรื่องการงานของคุณเนี่ย จะไปขอกันเรื่องอะไรล่ะ บางคนอาจจะขอให้ ก็ได้นะ สัมภาษณ์งานผ่าน ขอให้ได้งานนี้ทำ หรือบางคนน่ะ อาจจะขอเรื่องการเรียนก็ได้ ขอให้เรียนจบ ภายในปีนี้ หรือขอให้ ใครติดวิชาไหนอยู่ก็ขอให้ผ่านวิชานั้นก็ได้นะคะ คือก็ต้องรู้ของแต่ละคนนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ แต่จริงๆแล้วดาวดวงนี้เป็นดาวเกตเนี่ย ก็จะมีเรื่องของบุญกุศลที่แต่คนทำอะค่ะ จะประกอบอันนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอย่างใครที่ไปขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บอกได้เลยว่าจะมีบางคนเท่านั้นน่ะที่ จะประสบความสำเร็จในการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะอะไรอ่ะ บุญกุศลที่แต่ละคนทำมา แล้วคุณมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นหรือเปล่า ถ้าสองอย่าง พอดีเหมาะเจาะแล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ขอ ได้สำเร็จนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะ ทีนี้ที่ดาวศุกร์กันบ้าง วันที่ 5 ธันวาคมเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีธนูมาที่ราศีมังกร คือกุมลัคนาคุณเนี่ย ได้ตำแหน่งเทวีโชค ทีนี้ ศุกร์อยู่เรือนเสาร์อ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของเป็นคู่เสี้ยนศัตรู คู่ขัดแย้ง มันอาจจะมีความกังวลนิดๆหน่อยๆในเรื่องอะไรล่ะ คือพูดง่ายๆว่าเทวีโชคเนี่ยก็เปรียบเสมือนราชาโชค จะได้อะไรมาง่ายๆ แต่ได้ไม่เยอะ ได้มานิดๆหน่อยก็ได้ เราก็มาดูกันว่าดาวศุกร์ของคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกับเรือน กัมมะกุมลัคนา พูดง่ายๆว่าบุตรบริวารคุณเนี่ยจะติดตัวคุณ แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่รักบุตรบริวารห่วงใยบุตรบริวารก็ได้ หรือตัวคุณเองเป็นคนชอบเสี่ยงโชคก็ได้นะ หรือเป็นคนเจ้าโปรเจกต์ ทีนี้การเสี่ยงโชคเนี่ย ไม่ ถ้าอยากซื้อกันพอประมาณ เพราะไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยในพื้นชะตาเดิมมีโชคจากการเสี่ยงโชคไหมนะคะ อันนี้ฝากด้วยนะ ถ้าอยากจะซื้อนะคิดว่าคุณจะซื้อแบบ เพศหญิงหรือเพศทางเลือกที่3ก็ได้ ถ้าอยากจะเสี่ยงนะ และทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณมากุมลัคนาคุณ คุณก็จะมีเงิน เอ้ยไม่เท่ามีงานเข้ามาให้ทำอยู่ตลอดเวลา จะมากน้อยเนี่ยไม่เท่ากัน หรือบางคนอาจจะมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารคุณเอง หรือเรื่องงานก็ได้ รวมถึงเรื่องการเรียนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ากรรมะเนี่ยหมายถึงเรื่องการเรียนได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะมีการไปเรียนพิเศษอะไรเนี่ย หรือมีการสอบเนี่ย ก็อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นได้ว่า เฮ้ย เราจะสอบได้ไหมอะไรไหม จะสอบผ่านไหม คือก็ต้องดูตัวคน แต่ทุกอย่างนะคิดว่าอะไรอย่างไหม เรื่องของการเรียนของเด็ก ของคนที่เรียนหนังสืออยู่ ถ้าคุณตั้งใจทำอ่านหนังสือครั้งเดียวจำไม่ได้ ต้องอ่านครั้งที่2 ครั้งที่3 อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย คุณจะประสบความสำเร็จสิ่งนั้นได้นะ พยายามเถอะค่ะ บางทีเราอ่านหนังสือเนี่ยครั้งเดียวเนี่ยมันไม่จำหรอก แล้วก็ต้องมีครั้ง2ครั้ง3นี่แหละ ถ้าคุณพยายามนะ ว่าคุณสอบผ่าน อันนี้ก็ต้องฝากไว้นะสำหรับคนที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะ หรือที่เรียนต่ออะไรกันเนี่ย ทีนี้เราก็ย้อนไปที่ดาวอังคารนิดนึง เพราะว่าดาวอังคารเขามีผลในทางเร็งด้วยใช่ไหม พอดาวศุกร์อยู่ปุ๊บ อยู่จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2518 เอ้ย 30 ธันวาคม 2567 นะคะ ดาวศุกร์อยู่ตรงเนี้ย อังคารเร็งกับศุกร์ เป็นเรื่องอะไร ก็มันจะมีผลไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน อังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวเจ้าเรือนของพันธุกราพะ มะเร็งกับดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกับกัมมะ นั่นหมายว่าบางคนน่ะอาจจะมีเขาเรียกนะ มีญาติพี่น้องบางคนน่ะ ช่วยมาเลี้ยง ลูกให้คุณก็ได้ หรือมาดูแลลูกหลานให้คุณก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นกันคนในครอบครัวกับลูกหลานคนต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะมีการ คิดทำอะไรกันใน คนในครอบครัวอาจจะคิดทำโปรเจกต์อะไรเล็กๆเกิดขึ้นก็ได้ ค้าขายเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนนะคะ แล้วทีนี้ ดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นปุตตะใช่ไหมคุณก็จะมีโชค จากการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือ บุตรหลานคุณเองจะสร้างความปลาบปลื้มใจให้ตัวคุณเองก็ได้ หรือคุณก็จะมีโชคจากการงานของคุณเอง จะมากน้อยเท่าไม่เหมือนกันนะต้องบอกงี้ก่อน หรือบางคนน่ะ ก็อาจจะ มีคนก็ได้มีคุณแม่คุณหรือญาติผู้หญิงอะไรฝากงานให้ก็ได้เหมือนกัน หรือคุณจะได้ติดต่อการงานกับ บริษัทที่เป็น ธุรกิจแบบ กงสีเงี้ยคุณอาจจะมีการติดต่องานกับทางด้านนั้นก็ได้หรือบางคนเองเนี่ย อาจจะ ได้ญาติพี่น้องคุณมาช่วยในเรื่องการงานของคุณก็ได้ รวมถึงเรื่องการเรียนก็ได้นะคะเพราะว่าเอาไปปรับเปลี่ยนกันนะอาจจะมีใครแบบมีคนพี่น้องเราเขาเรียนหนังสือเก่งมาติวหนังสือคุณเองที่บ้านก็ได้ก็คือต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ทีนี้นะบอกว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่า อังคารกับศุกร์เนี่ย เป็นคู่มิตร เหมือนกับถ้าคุณไปเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยบางที เราอาจจะ ต้องยืมดวงคนอื่นด้วยอาจจะไปซื้อหุ้นกับญาติพี่น้องคุณเองก็ได้มันก็อาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้แล้วอาจจะต้องมีการแบ่งออกไปเงี้ยเพราะว่าอังคารน่ะเป็นนิดด้วยใช่ไหม แต่มองว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือใครติดขัดอะไรประมาณนี้ ถ้ามีปัญหาติดขัดเนี่ยคุณก็จะมีมิตรเข้ามาช่วยเหลืออาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณเองก็ได้หรือบริวารคุณเองก็ได้มันรวมบุตรบริวารได้หมด รวมถึงโปรเจกต์ของคุณเองก็อาจสามารถทำเงินให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ทีนี้ขอย้อนไปที่ดาวศุกร์นิดนึงดาวศุกร์เนี่ย ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็หมายถึง เงินก็ได้หรือเรื่องความรักได้ทีนี้เรามองเรื่องของ การเงินเนี่ย บางทีคุณอาจจะมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ได้นะคะ เกิดจากใครอาจจะมี เพศหญิงหรือเพศทางเลือกที่3เนี่ย มีความเมตตาช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้นะอันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะ รวมถ้าเรามองในเรื่องของความรักมั่งความรักเนี่ยถ้าคนมีคู่นะคิดว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องของความ หึงหวงกันเล็กน้อยๆเกิดขึ้นหรือมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องดูว่าหน้างานชีวิตคู่ของแต่ละคนน่ะเป็นแบบไหน ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราก็เองก็ต้องมีเหตุผลดูว่าทำไม มันก็จะเป็นเรื่องของเวลาแหละ อาจจะคิดว่าไม่มีเวลาพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้ เราก็ดูว่าเขามีงานไหม หรือตัวคุณเองอ่ะ ตอนเนี้ยกัมมะกุมรักเนี่ย อาจจะมีงานเข้ามาเยอะ หรือมีงานให้แก้ไข ก็เลยไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ถ้าทั้งสองคนเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ นะคิดว่าปัญหาเรื่องพวกนี้มันเป็นปัญหาที่เล็กกันมาก มีอะไรพูดกันดีๆ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนมีคู่ ส่วนถ้าเรามองในคนโสดเนี่ย คนโสดคุณเองก็อาจจะเจอจาก การงานของคุณก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเองก็ได้ แต่ทีนี้ คุณก็ต้องดูกันดีๆนะ เพราะว่า ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะ ดาวศุกร์เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหน แต่อันนี้คือเป็นแค่ดาวจร คุณน่ะเขาเรียกว่า อาจจะเป็นเขาว่า อาจจะไม่ชอบคนนี้ก็ได้ คนที่เขามาหาคุณก็ได้ เพราะว่าอะไร อายุน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะไม่ชอบ มันก็คืออาจจะมันกลับไป หรือคนคนนี้ เขาเรียกนะ ยังมีความเป็นเด็กก็ได้ ไม่โต คุณก็ไม่ชอบก็ได้เหมือนกัน แต่บางทีอ่ะ บางคนน่ะ อาจจะถูกใจนะ แต่มันจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกใจคุณเอง มันก็เหมือนมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆ ในเรื่องความ ในเรื่องของตัวคุณเองนะ อันที่นี่ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ แต่คุณก็ต้องไปปรับในเรื่องของชีวิตจริงของคุณนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ เพราะนะไม่รู้หรอกว่าในพื้นชะตาเดิมของ แต่ละคนน่ะ ดาวศุกร์คุณน่ะเด่นไหม อยู่ในเรือนอะไรไหม ถ้าในพื้นชะตาเดิมของคุณ ดาวศุกร์คุณไปอยู่ในเรือนอริ มรณะวินาศอะไรประมาณนี้ อันนี้มันก็ต้อง มองแล้วเรื่องความรักคุณมันน่าจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมที่ไม่ได้เรื่อง คือฉันไม่สนใจเรื่องความรักละ ฉันสนใจเรื่องการงาน การเข้ามา มันจะมองอีกมุมหนึ่งว่าอาจจะมีคนเข้ามาชวนคุณลงทุนทำอะไรเนี่ย จะเป็นเพศหญิงหรือเพศทางเลือกที่3เนี่ย มาชวนคุณลงทุน หรือเป็นคนแนะนำให้คุณเนี่ย คุณต้องดูกันให้ดีๆว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม เช็คแล้วมีการลงทุนแบบนี้จริง คุณจะลงทุน คุณก็ต้องทำเป็นสัญญา เขียนเป็นสัญญาให้เรียบร้อย และแจกกันไว้คนละฉบับ อย่างน้อยเวลามีปัญหาที่เกิดขึ้น ยังมีสัญญาเอาไว้ เป็นตัว ก็ได้เป็นตัวยืนยันอะไรต่างๆก็ได้ในทางกฎหมายนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามา ชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ